ซ้อมพากย์ก่อนวันจริงฮะ Let's go to ราชภัฏ ไอ้เกมไม่เหี้ย
เสียงอะไรวะ อ๋อ
ล็อกกี้ฮะเอาไป
เดี๋ยวรู้ปิดเสียงมึงลดเสียง
เราเราลดเสียงนะ เราลดเสียงเราเราแบบใช้ธรรมดาไม่จำ เออแบบนั้นแหละ ไม่ต้องไม่กัน อ่า นี่ฮะ ผมหน้าทีมโกซิตี้ครับ ตำแหน่งและตำแหน่งและสีหน้านักกีฬาฮะผมหน้านักกีฬาแต่ละคนนี่หล่อเหลาเอาการจริงครับ
ไม่มีการ
ใช่ครับ นี่เราเป็นภาพชัดนะครับอาจจะมีมากขึ้นนะหรือว่ามีขึ้นก็อาจจะไม่ได้แต่ต้องพูดตามสถานการณ์ที่ขึ้นนะ
เราต้องลองดูว่ายังไงเพราะเราไม่เคยทำ
เราไม่เคยนะว่าเรามีความสอนการถ่ายการแข่งนะแต่แม้ว่าผมไม่เคยทำการอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แข่งออฟไลน์การแข่งแบบคนไทยเขาไม่ได้ฉายออกนอกเลยอาจจะมีการกดดันนิดหน่อย
การเส้นนี้
เป็นทุกคนนะ นี่นะเราเรียกว่าเชียร์ไปก่อนนะ
เดี๋ยวทำนี้นะ
เดี๋ยวผมอยู่ในนี้ก่อนแต่ที่มันคือเนี่ย
ไปลูกเอดี
ใช่คือกินนะคือความอร่อยนะ ฮะยืนหา position การเล่นนะเราโอ้โหคนนี้ เทเทวิชี่พอซิโบขึ้นนะอาจจะเช็คเข้ามาไม่โดน คิดว่าแกเป็นใคร โอ้ยอุ้ยอ้าวแล้วเลล่างโอ้โหไม่มาเล่นนะอ้าวเดิน
ผมว่าคนกลับมาพูดปกติคนดูฟังไม่รู้เรื่องหรอ
เอาละต้องการตัวแปรแล้วนะไว้โอ้โหทำโบทาโบเข้ามาฮะโดนแล้วพยายามจะยิงโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้เก็บไปที่แล้วแล้วนอนแล้วแล้วของฉีฮะแต่เหมือนว่าจะทน damage ของไวโอไม่ไหวแล้วตอนนี้การโถมเข้ามาในเมทมันไม่พอจริงๆนะทางด้านของทีมโกซิตี้แล้วจบเกมไปเป็นสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แล้วทางด้านของทีมเบคอนนำไปก่อนฮะ
ใช่ครับ มีทางของเทนี่ยืนได้สวยมากเลยเอ้ย
สวยมากจริงๆนะแต่ผมว่า
เทไปดีแล้วเอาเทคนนี้ลงเลย
แล้วก็วันนี้ก็จบมันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการซ้อมพากย์ฮะนี่เป็นแค่เกมเดียวฮะตอนนี้เรายังติดขัดกันอยู่ครับเพราะว่าตอนอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วผมเคยพากย์ผมได้พากย์กีฬาสีไปตอนตอนนั้นมันยัง อ่ายัง top form นะช่วง top form ยังแบบว่ายังไม่ติดขัดตอนนี้คือหายไปนานแล้วกลับมาพากย์ใหม่อีกรอบมันก็เลยอาจจะยังมีติดขัดกันบ้างนะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่กูซีนี่ซีโอสวัสดีครับไป
มี ulti ที่สามารถล้างสถานะ
สถานะได้ฮะแต่ต้องดูกันนะครับว่าเอาแล้วดูเหมือนเวเลนะเลนกลางเราเคเข้ามาแล้วกลายเป็น
นะครับ โอ้โหโดน นี่ครับโอ้โหโดซี่โอ้โห
first blood ของทางทีมแฮมเบอร์เกอร์ทางด้านเวเลนะเก็บไปได้ฮะดูเดินโซนให้เพื่อนนะฮะ
มาทีหนึ่ง ไอ้ทูเลนเหมือนจะโดนดักครับ
เราทูเลนนะทูเลนนะตำแหน่งไม่ดีนะ position ไม่ดีแล้วทันเบิลทับเบิลมาฮะแล้วจะโดนหรือเปล่าโอ้แล้วเฉียดไปนิดเดียวทางด้านของทูเลนนะยังดวงดีอยู่ฮะโอ้โห
โอ้ยเกือบไปนิดนะครับ โอ้โห เป็นไรเขาถึงต่อหัวได้เนี่ย
อ่ะแล้วนี่ฮะล็อกซี่ฮะดึงมาโดนทางด้านของเวเลนะลิโป้ขึ้นฮัทโชแต่โดนเวเลสเกี่ยวไปถึงสองตัวแล้วเซเดียลต้อง warp ยื้อเลยฮะแล้วดูเหมือนเวเลสกระโดดเวนอกเข้ามาแล้วโอเมนาเดสเอมเบสแล้วเลื่อนน้อยต้องถอยไปก่อนนะแต่โดนเวเลสนั้นโดนขังอยู่แล้วลิโป้เข้ามากดคอนเคอร์เลอร์พยายามจะยื้อแต่ยื้อ fight ไม่ไหวแล้วต้องถอยก่อนหรือเปล่าฮะ สองตัวฮะอ่ะเราทูเลนฮะเดินมาผิดตำแหน่งหรือเปล่าแล้วคิวกอดบอกว่า buff ฟ้าตัวนี้พี่ขอได้หรือไม่ขอได้หรือเปล่ามาถึงสี่ตัวขนาดนี้พี่ต้องจัดให้แล้วหรือเปล่าแล้วทางด้านอิลูเมียพยายาม จี ซี ซี แล้วดูเหมือนเวเลสนะได้ buff ฟ้าแล้วต้องถอยกันไปก่อนนะทางทีมซีรีนไม่สามารถห้ามมาอะไรได้เลยฮะทันท่วงทีอะไรดูเหมือนเลนล่างฮะ
เอาเอามานี่ไงฟิกมาโอ้โห
ไวโอเลตร้อยบอลแล้ว flicker ยิงโอ้โหสามนัดเท่านั้นนะทางด้านลาวิวฮะคำนวณ
นี่เมื่อกี้
damage มาฮะ
ใช่ครับผมจะโดนจับเพื่อน
ยื้อชีวิตอ่าพยายามแบบว่าพอเลือดแบบเลือดเพื่อนเลือดลดปุ๊บวับเลยเดี๋ยวไม่ทันอ่านแล้วนี่ฮะจับได้ตัวสำคัญแล้วฮะแล้วทางด้านของเวเลนะแล้วโดนทันเดอร์เบิร์ดเกือบตายฮะแล้วดูเหมือนอิลูเมียเข้ามาปัดฮะพยายามจะยื้อชีวิตเพื่อนแล้วทางด้านของเวโอเลตฮะเก็บทางด้านของอิลูเมียไปได้ครับเพราะว่า
ใช่ครับนี่ไงครับจับได้ โอ้โหเกือบตาย เฮ้ย
damage มันเยอะเกินนะทางด้านของลาวิวยิงฟรีขนาดนี้แล้วคิวกอดเข้ามาเติม damage แล้วทูเลนหลงอยู่กลางดงส้นทีนฮะแล้วตอนนี้ฮะคิวกอดวิ่งไล่ซีเนียลเปิด warp เข้ามาแล้วโอ้โห
โอ้โห
ไอ้มันจบไปแล้วฮะจากด้านของทีมเมมเบอร์เกอร์ต้อง flicker ออกไปเลยฮะทางด้านของลาวิวฮะไม่งั้นถ้าโดนสกายฟอร์เมื่อกี้นี่อาจจะเจ็บเหมือนกันนะอ่ะแล้วดูเหมือนคิกซี่ฮะเดินไปเจอแล้วยกพาฮะล้อเลี้ยวครับโอ้โหโดนแพนด้าเก็บไปได้ฮะเดินนิดเดียวฮะโดนคิกซี่ยกฮะคงเอาเราเดินมาฮะทาชิเดินมาเจอหยาที่ตีมันดาร์คสเลเยอร์อยู่แล้วซูกาเข้ามาตีหนึ่งสองสามแล้วหยาเปิดแล้วตีพยายามวิ่งหนีแล้วโดนสามหนึ่งขนาดนี้แต่ไม่รอดนะทางนี้ของหยานะเลี้ยวลำทาชิทาชิหนีหนีจะไหวหรือเปล่าแล้วโดนล้อเลี้ยวแล้วทาชิคีเบเกอร์สวนเข้ามาล้อเลี้ยวตอนนี้โดนปิดสี่ตัวแล้วโดนซูกาสกายฟอร์เข้ามาโอ้โหแต่ไม่รอดโอ้โหโดน
ใช่ครับ โอ้ริม ใช่ ใช่ครับถ้า โอ้ ทาชิไหวไหมครับทาชิ เอ้ยสวน โอ้ยโอ้โห
double double ฮะลื่นเหลือนิดเดียวทาชิเกือบแล้วฮะ
ใช่แล้วครับ แต่เมื่อกี้ถ้าเขาอยู่ในวงของลอเรียวนี่น่าจะตายเลยนะครับ
ลอเลี้ยวนี่น่าจะตายครับเพราะว่าลอเลี้ยวนี่คือเวลา ulti หมดเนี่ยวง ulti หมดก็จะทำ damage ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ จะ ใช่ครับมันจะวงมันจะแตกหายไปเลยแล้วก็สร้าง damage
ใช่ฮะเมื่อกี้
กลับแล้วเย้กลับแล้วเย้
เอ้กลับแล้วเย้ โอ้วันนี้เอาเสียงแหบเสียงหายเกือบตายเสียงก็เป็นสภาพอย่างนี้ ถ้าใครได้ดูนี่ผมตะโกนแบบแหกปากอ๋อวันพรุ่งนี้ก็ต้องมาใหม่พรุ่งนี้จะเป็นการค้นหาที่สามฮะ อโยระหว่างทางกลับหลังจากที่ผมพากเสร็จฝึกซ้อมพากเสร็จ
กำลังจะไปยิม
กำลังจะไปยิมไอ้เหี้ยอูเบอร์กูแม่งเสือกโง่ลืมเติมน้ำมันมาไอ้สัตว์ <laughs> สภาพเลยเป็นอย่างที่เห็น
รถหมดอายุขัย
รถหมดอายุขัยตายไปแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกกูด้วยว่าจะได้ไปเล่นยิมหรือจะได้กลับบ้านไหมวันนี้
เย้
<laughs> โอเคจบคลิปจริงๆแล้วเหี้ย
แล้ว เดี๋ยวกูให้มึงดูไอ้เหี้ยจอดตรงไหนไม่จอดได้สัตว์
จอดสี่แยกไอ้เหี้ย
จอดใกล้ๆสี่แยก เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโอ้ยเหี้ยต่อยต่อยกล้องหนึ่งหมัด